ให้ป๊าป๊าเล่นนะ <laughs> เย็นเย็นเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย็นเย็น
เออปะบอหน่อยเออ
<laughs>
ดึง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  อันนี้เย็นจริงเลย เออเย็นเหรอ เออเย็น
เออเย็นเย็น
เออน้ำแข็งวะเนี่ยน้ำแข็งน้ำแข็งมันทำอะไร
น่ารัก
เอา
น่ารักมากเลยป๊าป๊า
เอาเอา
เอ้า น่ารักจังเลยคนเนี้ย
เอา
เออ หัวเราะจนสะอึกเลยลูก เอ๊ะเอาอีกสักรอบดิ
แต่ว่าแม่ชอบแกล้งอะ เออ
เออ
ไม่มีฟันอ่ะเด็กฟันน้ำนมเหรอเนี่ย
ไปถึงบ้านแล้วลูกเข้าบ้านกัน
ไป